ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกท่านครับครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มารับชมนะครับ พระผงยอดนิยมนะครับ นี่เลยครับ พระสมเด็จวัดปากน้ำนะครับ ของเจ้าพระคุณ มงคลเทพมุนีนะครับ หรือว่าหลวงพ่อสด วัดปากน้ำนะครับ ที่ท่านมีพุทธานุภาพทางด้านเมตตาสูงนะครับผม วันนี้ก็นำพระเก่าๆหายากๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆของเราได้รับชมนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับผมครับพระวัดปากน้ำก็มีด้วยกันนะครับ3รุ่นนะครับ ที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็มีราคาค่างวดสูงนะครับ ก็มีรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 นะครับ รุ่น 1 ก็เป็นพระที่ไม่ได้เคลือบเชลกนะครับ นำมาแจกจ่ายนะครับผมแล้วก็ เกิดความชำรุดเสียหายนะครับ ท่านก็ มีดำริให้ นำไปเคลือบเชลกอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็เป็นรุ่น 2 นะครับ แต่รุ่น 1 รุ่น 2 ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับผมที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำรุ่น 3 นะครับ พระรุ่น 3 นะครับ เป็นพิมพ์ลึกนะครับผมพิมพ์ลึกก็มีด้วยกันนะครับ10 พิมพ์นะครับ แล้วก็พิมพ์ตื้นนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 10 พิมพ์นะครับผมพิมพ์ตื้นนะครับ ก็จะใช้แม่พิมพ์เดียวกับ พระวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับ ใช้พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่พิมพ์ตื้นนี่คือ ทำขึ้นมาใหม่นะครับทำพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับผม ก็องค์นี้นะครับ เป็นรุ่น 3 นะครับ พิมพ์ลึกพิมพ์ที่ 3 นะครับ พิมพ์ มือทับสังฆตินะครับ ก็ มือทับสังฆติ แต่ว่าองค์นี้ ใช้มาปืดไปนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆแต่เราก็ยังพอดูได้นะครับ มาดูตรงจุดอื่นนะครับ ถ้าเราดูตรงมือไม่เห็นนะครับ ก็มาดูตรงข้อเท้านะฮะเป็นกำไลข้อเท้าตรงกันนะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่ 3 นะฮะ มือทับสังฆตินะครับ แล้วก็กำไลข้อเท้านะครับ ตรงกันนะครับ นั่งอยู่บนฐานบัว2ชั้นนะครับ เดี๋ยวจะขยายเพื่อนๆพี่ๆของเราได้รับชมอีกทีนะครับ ตรงข้อเท้าตรงกลางนะครับ ผม ก็จะมีอยู่2เส้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ พระก็ใช้มาพอสมควรนะครับทำให้หน้าท่านปืดออกไปนะครับผม แต่ก็ยังฟอร์มพระก็ยังดูสวยงามอยู่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆ ก็สวยสดงดงามนะครับ นี่ครับมาดู มวลสารขององค์พระกันบ้างนะครับ มี คิดว่าก้านผงธูปนะครับดำๆนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆท่านก็จะใช้ด้วย ดอกมะลิที่ญาติโยมนำมาถวายนะครับนำมาโขลกมาตำนะครับ แล้วก็ มวลสารเกี่ยวกับเกสรดอกไม้นะครับแล้วก็ผงธูปนะครับผม แล้วก็ ก้านธูปนะครับที่มีจุดดำๆนะครับ นี่ครับ รุ่น3ส่วนใหญ่นะครับผมก็มีทั้งพิมพ์ตื้นพิมพ์ลึกนะครับแล้วก็จะอมน้ำมันหน่อยๆนะครับผม เป็นเนื้อจะเป็นแบบแนวเนื้อเทียนนะครับแล้วก็จะอมน้ำมันเล็กน้อยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นแนวนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆดูข้างๆกันบ้างนะครับ นี่ครับ ออกแนวจะอมน้ำมันเหลืองๆหน่อยๆนะครับผม ก็เป็นพระที่คลาสสิกมากๆนะครับแล้วก็พุทธานุภาพของท่านไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับพระสายธรรมกายนะครับท่านสำเร็จวิชาธรรมกายนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ก็มีพุทธานุภาพค่อนข้างสูงนะครับแต่องค์นี้ก็พิเศษมากนะครับด้านหลังนะครับ เป็นยันลึกนะครับยันกลับนะครับผม ยันลึกยันกลับนะครับแต่ก็มี ไม่ได้ทุกองค์นะครับยันกลับแบบนี้นะครับ ก็ เป็นอะไรที่ สำหรับความคิดของโตถาวรนะครับหลังยันกลับแบบนี้นะครับผมว่าน่าคลาสสิกนะครับเพราะว่ากลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับปกติยันก็ ยันธรรมขันธ์ตัวนี้นะครับก็จะไม่ใช่เป็นยันกลับนะครับแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับผมยันกลับหรือว่ายันปกติยันไม่ได้กลับนะฮะ แต่ถ้าโตถาวรชอบนะครับโตถาวรก็จะชอบหลังยันกลับแบบนี้มากกว่านะครับผมเพราะว่า กลับร้ายอธิษฐานเรื่องกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับให้เอา ด้านหลังพระนะครับออกมาห้อยนะครับเอายันออกมาห้อยนะครับและอธิษฐานให้กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับนี่ครับ นี่ครับเนื้อจะอมๆอย่างนี้นะครับกระแจะกระแจะอย่างนี้นะครับผม เนื้อจะเหลืองๆออกอมน้ำมันนิดๆนะครับ แล้วก็มี จุดดำบ้างนะครับเป็นบางจุดนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นก้านธูปนะครับผม นี่ครับเนื้อจะเป็นกระแจะกระแจะอย่างนี้นะครับ ปริๆเล็กๆนะครับผม เป็นรุ่น3นะครับผม รุ่น3พิมพ์ลึกพิมพ์ที่3นะฮะ กำไลข้อเท้านะครับ ทริคในการดูนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับโตถาวรดูนะครับ เนื้อก็จะองค์พระจะบิดๆอย่างนี้นะครับหากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ของเราไปเจอที่ไหนนะครับก็ให้ดูนะครับด้านบนจะป้านๆกว้างๆออกอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นพระที่ตรงกันเป๊ะเลยนะครับก็คือให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับแต่ก็ ไม่ใช่ประเด็นหลักสักเท่าไหร่นะครับแต่ให้ดูเบื้อง เป็นแบบเบื้องต้นนะครับ ตรงสองข้างนะครับ ด้านบนนะครับ จะบานๆออกอย่างนี้นะครับ ข้างล่างจะเล็กนิดนึง ข้างบนจะบานออกหน่อยนึงนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ที่โตถาวรใช้ดูนะครับ ยันด้านหลังนะครับ จะเอียงโล้มาทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมือขององค์พระในขณะนี้นะครับผม ตัวยันนะครับ จะ เอียงมาทางด้านซ้ายขององค์พระในขณะนี้นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนี่คือทริคในการดูของโตถาวรนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ พระวัดปากน้ำก็จะบิดนิดๆนะครับ สำหรับวิธีการดูของโตถาวรนะครับ ดูแบบ พื้นฐานเบื้องต้นนะครับผม ครับวันนี้ก็นำพระที่หายากๆเก่าๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ใครมีก็ อธิษฐานจิตพกติดตัวกันแทบจะทุกคนนะครับ พระวัดปากน้ำนะครับ เมตตามหานิยมค่อนข้างสูงนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีอำนาจทิพย์นะครับ ของเจ้าพระคุณหลวงพ่อสดนะครับ แห่งวัดปากน้ำนะครับ จงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ของเรานะครับ พบเจอแต่ความสุขและความเจริญครับ สวัสดีครับ